ได้เหมือนกัน เข้าใจนะคะ มโนทวาราวัชจิตหนึ่งนะ นอกจากรับอารมณ์ได้หมดไม่มีเหลือเนี่ย รับบัญญัติก็ได้ด้วย เนี่ย ธรรมารมณ์ มโนทวาราวัชจิตหนึ่งนะ ตรงนี้มีไหมคะ ไม่มีนะ อันเนี้ยไม่ใช่จิตกลุ่มของเขา
ครับ
จิตของเขาเป็นกลุ่มสุดท้าย อันนี้จิตกลุ่มที่หนึ่ง ปัญจวีสะปริตัมหิ ชะจิตตานิมหคเต เอกวีสติโวหาเร มาบ้างหรือยัง
อืม
อัฏฐนิพพานะโคจเร วีสานุตระมุตตัมหิ อัคคะมัคคะพลุชิเต ปัญจสัพพทะชัจเจติ สัตถาตัฏฐสังคโห อ่ะ โอเค โอเค
โอเค
โอเค โอเค
โอเคครับถ้าหนักกว่านี้จะงงกว่านี้
ลอง ลองลอง
ครับ
ยาก
อันนี้จิตกลุ่มแรก
ครับ
แต่มโนทวาราวัชจิตหนึ่งเนี่ย เขาเป็นจิตกลุ่มสุดท้าย
อืม
จิตกลุ่มสุดท้ายเขาเป็นจิตที่รับอารมณ์ได้ทั้งหมดไม่มีเหลือ ไม่เว้นแม้แต่บัญญัติเขายังรับได้ เพราะฉะนั้นมโนทวาราวัชจิตหนึ่ง ถ้าวิถีอัตถคณะบัญญัตินี้เกิดขึ้นมา มโนทวาราวัชจิตหนึ่งก็ต้องรับบัญญัติได้ด้วย
ครับ
เข้าใจนะคะ รับบัญญัติได้ด้วย เพราะวิถีนี้หน้าห้าสิบเก้าบอกว่า อัตถบัญญัติใช่ไหมคะ รับ
ใช่ครับ
รูปร่าง
รูปรวม
ของปัญจารมณ์นะ แต่ว่าตรงนี้เป็นรสารมณ์
ครับ ครับ
นะคะ ทันไหมคะคุณรัฐทันไหม
ใช่ใช่ใช่ ซึ่งเอตังปัญจารมณ์
อ่า นะ เราจะต้องค่อยๆนะ
อันเป็นปัญจบัญญัติ
ถ้าใครไม่ค่อยทัน
ภิกขเวต
ต้องทักมานะ
สโมหะ
ต้องทัก
ขะนะ
ไม่งั้นเดี๋ยวเราไปกันไม่รอด <laughs> จะพารอดอยู่เนี่ยนะ มโนทวาราไว้หนึ่งจบ หลังจากนั้นดับลง ช้างดวงที่หนึ่งเกิดขึ้นมา ต่อจากมโนทวาราวัชจิตหนึ่งก็คือ กามชะยี่สิบเก้าดวงใดดวงหนึ่งในจำนวนยี่สิบเก้าดวงนี้ทำหน้าที่เสพอารมณ์
ครับ
เสพอารมณ์ที่เป็นบัญญัติใช่ไหม เสพอารมณ์ที่เป็นบัญญัติ
อืม
นะ แต่เสพทางใจ
อืม
บัญญัติเกิดทางใจ จริงไหมคะ บัญญัติเกิดทางใจจริงไหม จริงไหมคะ
จริงค่ะ
เพราะอะไรจึงบอกว่าจริง
มันทำอารมณ์
เพราะอยู่บนกระดาน
บัญญัติทำอารมณ์
เนี่ยเนี่ยบัญญัติเป็นธรรมารมณ์
อืม
บัญญัติเป็นอารมณ์ทางใจ นะคะ ทันนะคะ
บัญญัติ
บัญญัติเป็นอารมณ์ทางใจ เพราะฉะนั้น จิตที่ทำหน้าที่ชวนะ ที่เป็นกามชวนะยี่สิบเก้า
ครับ
อากูสิบสองหสิหนึ่งมกูแปดมกิแปด
ครับ
จิตยี่สิบเก้าดวงนี้เขาจะต้องรับบัญญัติทางใจเหมือนกัน
ครับ
เข้าใจนะคะ
ครับ
รับบัญญัติทางใจเหมือนกัน ทีนี้เขามารับบัญญัติทางใจเนี่ย เราดูนะคะว่า ถ้าเป็นบัญญัติปั๊บ อกุสิบสอง รับบัญญัติได้
สิบสอง
ไหม
ได้
<laughs> ได้ไหม
รับได้รับได้ได้
ได้
ได้
ได้ได้ได้
อกุสิบสองรับได้ เป็นจิตที่ไม่แน่นอนเป็นกลุ่มไม่แน่นอน
ได้ ครับ
ยี่สิบดวง
ครับ ยี่สิบ
นะ กลุ่มจิต ยี่สิบ ดวง เออ มาจากไหนกันอีกเหรอ อะไรเงี้ยนะ <laughs> บางคน นะ อาจจะฟังไว้ ฟังไว้นะ <laughs> เออ
โอ้
เดี๋ยวอาจารย์ขอ
แน่นอนแน่นอน
อาจารย์ขอย้อนก่อนนะ เราจะได้รู้ที่ไปที่มา ตรงนี้อาจารย์ยังไม่เฉลย
แน่นอนแน่นอน